ใช่ อันนี้ร้อยห้าสิบเล่มละร้อยห้าสิบ
อ่าหน้าอะไร IQ EQ เปิดดูสิ ที่มีตารางเห็นไหม
ดี
อะไร
ยังไม่ได้สั่งไม่ใช่หรอ
ฮะ
สั่งไปป่ะ
ไม่ได้สั่ง
อ้าวแล้วมาทำไมเนี่ย
อะไร เล่มนี้สั่งแต่เล่มอีกสองเล่มไม่ได้สั่ง
ใช่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้สั่งเลยไม่ได้สั่งเออเออ
ที่
แพงแพง
ที่
ต่อไป ไอ คิว
ปากกาสีแดงทำไมหายไปไหน
หรือว่าง
ระวังไปหน่อยอ๋ออยู่ตรงนี้ระวัง เห็นไหมนั่นมันเขียนวงกลมมาเขียนอะไรนะ อ๋อไม่ได้เขียนนะ ถ้าเขียนเราขีดเลยก็ได้นะ
มันมีสามเหลี่ยมครับ
อันที่สีแดงนี่มีนะหมายความว่ามีอันที่สีกากบาทนี่ไม่มี โอเค IQ EQ ไม่รู้ใครอธิบาย IQ EQ ได้เป็นไง IQ คืออะไรนะ
ความฉลาดทาง
ความฉลาดทางอะไร EQ คือ
ความฉลาดทางอารมณ์
ไม่ใช่ I
E Q
E Q
EQ ความฉลาดทางอารมณ์ใช่ไหม
เออเออเออ
IQ อ่ะ
ความฉลาดทางสมอง
ทางสมองใช่ไหมอ่ะเรามาดูอะไรก่อน ไอช่องเนี่ยนะ เป็นช่องอะไรนะเขาเรียกว่าอนาคตหนึ่งเลขหนึ่งอนาคตเลขสองก็คือตัวนี้เห็นไหมอ่าตัวตัวนี้แหละเห็นไหมอ่าอนาคตเลขหนึ่งเลขสองอ่านี่ก็เหมือนกันอนาคตเลขหนึ่งเลขสองนี่ตัวเลขหนึ่งอันนี้ตัวเลขสองอันนี้เป็นตัวอะไรนะ รหัสชีวิตใช่ไหม
นี่มัน
ครับ
ใช่ไหมเข้าใจไหม
ครับ ครับ
อ่าเราก็จะเอา <coughs> เอาอะไรนะอะไรเนี่ยปึ๊บอะไรนะเรียกว่าเอาเลขอนาคตเนี่ยอ่ามาตรวจสอบดูว่าเรามีตัวเลขอะไรมาบ้าง สมมติเราเราจะดูอะไรนะเลขสามอนาคตหนึ่งเราทดสอบเนาะในนี้มันมีเลขสามมามาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีก็คือว่ากากบาทกากบาทเลขสามไม่มีสักตัวเลยกากบาทแล้วมองดูเลขหกมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีก็กากบาทฉะนั้นสามกากบาทนี่อยู่ระหว่างไหนเรามาดูตัวนี้ตารางนี้กากบาทกากบาทกากบาท ไอคิวเท่าไหร่
ไอคิวเท่ากับศูนย์
ฮะ ไอคิวเท่าไหร่
ไอคิวไม่มีครับ
ไอคิวอะไรไอคิวหนึ่งเนี่ยไอคิวหนึ่ง
อ๋อไอคิวหนึ่ง
อ่าไอคิวหนึ่ง
ประถม
ไอคิวหนึ่งอ่าเห็นไหมเรามาดูปีลบอ่าหกมีไหมในนี้ก็ไม่มีเห็นไหม
ครับ
ไม่มีหกไม่มีสามมีไหมก็ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็สามมีไหมก็ไม่มีโอ้โห
ไม่มี
ไอคิวเท่าไหร่หนึ่งกับหนึ่งเลยข้างบนก็หนึ่งข้างล่างก็หนึ่งสงสัยเมื่อวานวันก่อนเขาว่าอาจารย์จะเปิดคอร์สเมื่อไหร่ยังไม่ทันเรียนจบเลยถามอาจารย์จะเปิดคอร์สเมื่อไหร่เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะนี่เนี่ย
หนึ่ง
ไอ คิว นี่สงสัยได้กลับมาอีกแน่นอนนะ ไอ คิว หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวทำไมได้กลับมาเดี๋ยวเราจะมาจะนับให้ทุกคนในไหนๆก็อยู่หมดนะ <coughs> คุณเทพเรามันมีเลขหกอยู่ไหม
หก
อันนี้ก็ไม่มีโอ้โหรอบนี้น่าจะเหนื่อยเลยน่าจะมานะเลขสี่มีไหม
มี ไม่มี
ก็ไม่มีขูดด้วย
ไม่มี
เลขสองก็ไม่มี
เลขสองก็ไม่มีโอ้โหอันนี้ก็ ไอ คิว หนึ่งโอ้โหทำไมมันเยอะจังเลยใน ไอ คิว หนึ่งเนี่ยอ่าอ่าอันนี้ได้แล้วไหม
อ่าสาม
สามมีไหม
มี
มี
มีอ่าถูกละอ่าศูนย์มีไหม
มี
มีถูกละสามมีไหมมีตัวนี้ตัวนี้มีหนึ่งตัวนี้ก็ถือว่ามีละเออ
มี สาม
เอาแปลว่าอะไรถูกถูกถูก เห็นไหมถูกหมดเลยไหมถูกหมดเลยแต่เรามาดูเลขอ่าเลขหกกับเลขเจ็ดเนี่ยมันมีถูกเหมือนกันหมดเห็นไหม ถูกเลขหกก็ถูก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 เหมือนกันหมดหกกับเจ็ดเนี่ยต่างกันยังไง ต่างกันไหม ต่างกันนะ ถ้าเลขอดีตเนี่ยมันเกินมีสามอ่าเลขอดีตมันเกินสามตัวสมมติเราเกิดวันนี้อันนี้สมมติว่าเป็นวันที่สิบสาม อ่า อ่า เกิดเป็นวันที่สิบสามแสดงว่าสามเขามีเวลาหนึ่งสองสาม เลขอดีตมันเกินสามตัวแสดงว่าเขาก็ต้องตกอยู่อะไรนะ ไอ คิว หกหรือว่าไม่งั้นตรงนี้เป็นเลขสิบเอ็ด อ่าเห็นไหมเลขสิบเอ็ดอ่าหนึ่งสองเนี่ยเลขสิบเอ็ดหนึ่งสองสามเลขหนึ่งมันเกินสามตัว อ่าก็ตกอยู่เป็นเลขหก ไอ คิว หกไม่รู้เดี๋ยวว่าข้างล่างจะมีไหมตอนนี้มันไม่มีเลขไหนเกินสามตัวสักอย่างไหมเก้าหนึ่งตัวสามสองตัวหนึ่งสองตัวแปดหนึ่งตัวไม่เกิน นี่เป็น ไอ คิว ที่เจ็ดโอ้โห นะ ไอ คิว ที่เจ็ด
ทำไมถึงเป็นเจ็ดอ่ะ
ฮะ ทำไมถึงเป็นเจ็ดอ่ะเพราะมันมีไหมสามมีแล้วเห็นไหมศูนย์มีแล้วอ่าสามมีแล้วอ่าตัวหนึ่งก็ถือว่ามีละอืม
มีแล้ว
อ๋อก็ได้สามแถว
ก็ได้สามแถวใช่มันมีทุกตัวไงอดีตที่ผ่านมา
ศูนย์ได้หนึ่ง
อ๋อ
ศูนย์ก็
แถว
สามก็มีศูนย์ก็มี
มีแล้ว อ่าใช่สามก็มีศูนย์ก็มี
สามก็มี ค่ะมีสองตัว
อ่าใช่สามมีสองตัวมีตัวเดียวก็ดีมีสองตัวก็ถือว่ามีหมดละนะอ่ามันก็มีหมดละอ่า
มีหนึ่งตัว
อ๋อสองตัวสองตัว
อ่าถ้าเลขอดีตมันเกินสามตัวนะอ่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้เขาเกิดวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมันมีเลขสิบเอ็ดหนึ่งตัวสองตัว สามตัวแสดงว่าตกเป็นเลขหก ไอ คิว หกไม่ถึงซ้ำชั้นหนึ่งปีอ่า โอเคไม่เป็นไรดูไปดูไปเข้าใจนี่ของคุณเทพพอเข้าใจไหมอ่าเข้าใจแล้วนะ <coughs> คุณแพม คุณแพมแปดมีไหม
หนึ่ง
มี
ตัวหนึ่ง
มีอ่าแปดมี แปดมีเราเขียนตรงไหนดีแปดตรงนี้ก็ได้ แปดมีห้ามีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็กากบาทนะห้าไม่มีสามมีไหม
ไม่มี
ไม่มีสามไม่มี
ไม่มี อ่าเราก็มาดูนี่กากบาทกากบาทถูก
สี่
ไอ คิว เท่าไหร่
อ๋อ
ไอ คิวสี่อ่า
ไอคิวสี่
ไอ คิว สี่อันนี้ ไอ คิว สี่
อ๋อ
อ่านี่อ่าเริ่ม
อ๋อ
อ๋อก็คือมาดูตาราง
อ๋ออย่างงี้
อย่างนี้นี่เอง
เริ่มเองอ่ะอ่ะหกมีไหมในนี้
อ๋อ
หก
ไม่มี
หกไม่มี
ไม่มีผิดอ่าสองมีไหม
ไม่
มีมีสองมีสิเนี่ยสองอ่ะ
มี มีมี
มี
อ่าสองมีสี่มีไหม
สี่ไม่ม
ไม่มี
ไม่มีก็อันนี้ก็คือว่าผิด
ี
ผิดถูกผิดเห็นไหม
ผิดถูกผิด
ผิดถูกผิด
อ่า
ผิด
อ่าผิดถูกผิดเนี่ยบางทีมันสลับกันนะอันนี้ก็เนี่ยผิดถูกผิดอ่า
สอง
ไอ คิว สอง โอ้อันนี้ ไอ คิว ข้างบนความคิด ไอ คิว ด้านบวก ไอ คิว สี่ ด้านล่าง ไอ คิว สอง เห็นไหมความคิดจะสูงหน่อย <coughs> การกระทำเลขต่ำอย่างกับของคนเทพนี่ความคิดเนี่ยต่ำ ไอ คิว ต่ำแต่การกระทำ ไอ คิว สูง การกระทำสูงเรามาดูของคุณเจีย คุณเจียมีเลขศูนย์เออไม่ใช่เลขสามมีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็กากบาท ศูนย์มีไหม
มี
มี สามมีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็เหมือนกัน
สอง
ผิดถูกผิดเหมือนอะไร
สอง สอง
สองเอออันนี้แสดงว่าเริ่มเข้าใจแล้วไหม
ผิดถูกผิด
อ่าถูกผิดถูกอ่าสอง โอเคเรามาดูอันนี้
หมายเลขสามไม่ม
สามมีไหม
ไม่มี
ก็ไม่มีเหมือนกัน
ี ศูนย์มี
ศูนย์มีไหมมี
มี
สามไม่มี
สามไม่มีเหมือนเมื่อกี้
สามไม่มีก็เหมือนนี่ก็ IQ สองเหมือนกัน
ก็เป็น
อ่า โอเคอันนี้มาดูสามมีไหม ก็ไม่มี
สามไม่ม
ไม่มี
ี
อ่า
เก้ามี
อ่าอันนี้หนึ่งสองเราไม่ต้องสนใจนะอ่าเก้ามีไหมมี
เก้ามี เก้ามี
มี
มีเก้ามีแล้วก็สามมีไหมไม่มี
สามไม่มี
ก็ IQ เท่าไหร่
สอง
สอง
สองเหมือนกันอ่า IQ สอง
เอานับตามขีดไปเลย
<coughs> นะ
นับตามขีดไปเลย
นับตามขีดใช่อันนี้มาดูอ่ะสี่มีหรือเปล่า
มี มี
สี่มีไหมมีสี่มี
สี่มี
ถูก
อ่าหนึ่งมีไหม
มี
มีไหมหนึ่งมีตรงนี้ก็มีถูก
ถูก ถูกหมดเลย
อ่าแล้วก็สามมีไหม
มี
มีไหนไม่มี
เอามี ไม่มี
อ่าไม่ไม่เอาสามศูนย์สามไม่ข้างล่างนะเอาเอาตัวสีน้ำเงินนะ
อ๋อ
สามไม่มี แสดงว่าเขาผิดถูกถูกเห็นไหม
สอง สอง
ไม่ใช่สองสิอันนี้ถูกผิดถูกไง
ผิดสอง สี่ สี่
ผิดถูก ถูกอ่า IQ ห้า ถูกสองตัวเห็นไหม
อ๋อถูกสอง
ผิดถูกถูก IQ ห้าอ่าได้ IQ ห้ามาหนึ่งคนละ
อืม
อ่า อ่าโอเค <coughs> อ่าลองดูคุณสานะคุณสาจะบอกของตัวเองถูกไหม คุณสา IQ เท่าไหร่
มองไม่ค่อยเห็น
<coughs> มองไม่ค่อยเห็นนะก็ดูดูของตัวเองเลขห้ามีหรือเปล่า
ค่ะ
ไอ้นี่มัน
มี
ไป
เลขห้ามีไหม
มีครับ
มีสิอ่าเลขสองมีไหม
มี
มีเลขสามมีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็แสดงว่าผิด
ผิดถูกถูก
ผิดถูกถูกก็ IQ เท่าไหร่
ผิด
ห้า
ห้าครับ
ห้าอ่าผิดถูกถูกเหมือนกับข้างล่างเหมือนกันแล้วเรามาดูอันนี้สามมีไหมในนี้
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน สามไม่มี สิบสองนี่ไม่ต้องสนใจเก้ามีไหมมี
หนึ่ง
มี
มี
สามมีไหมไม่มี นี่ก็ผิดถูกผิด
ถูก
IQ เท่าไหร่
ผิด
สอง
สองครับ
อ่า
ถูกผิดอ๋อมันอาจจะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่
ใช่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 โอเคเรามาดูอันนี้ของคุณชัย คุณชัยเลขสองมีไหมเนี่ย
มี
มี
มีอ่าถูกนะถูกโอเค ถูกอันนี้สิบเอ็ดเราไม่ต้องสนใจเก้ามีไหม
เก้า มี
มี
มีเห็นไหม
ก็หกกับเจ็ด
สองมีไหม
เจ็ดกัน
มี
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 หกกับเจ็ด
อ่าเห็นไหม
เจ็ด
สองมันซ้ำกันได้ใช่ไหม
เจ็ดครับ
ไม่ไม่ใช่มันซ้ำกันได้ใช่มันมีสองตัวหนึ่งก็ถือว่ามีแล้วแต่ถ้าในนี้มันเป็นเลขสิบสี่หรือว่าเป็นเลขอะไรนะที่มันอ่าเลขหกสมมุติว่าเลขหกมันโผล่มานี่
อ๋อ
อ๋อหกกับเจ็ดก็สอง
อ่ายี่สิบหก หกมันมีกี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวอันนี้เป็นยี่สิบหกสามตัวแสดงว่า IQ หก IQ IQ อะไรลดลงมาหนึ่ง IQ IQ อะไร IQ หกอ่ามันถูกแต่อันนี้มันไม่มีเลขอดีตเนี่ยไม่เลขอดีตไม่เกินสามตัวแต่มันไม่มีเกินสามตัวก็
ก็คือเจ็ดหก
IQ ไหน
เจ็ด
IQ เจ็ดอ่า
แต่ถ้าเกินสามตัวจะเป็นหก
ใช่ถ้าเกินสามตัวเป็นเป็นเป็นหกนะ
อันนี้อดีต
อันนี้การกระทำเจ็ดโอเคเรามาดูสามมีไหม
ไม่มี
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 ศูนย์มีไหม
มี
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 แล้วสามมีไหมไม่มี
ไม่มี
ก็อันนี้ก็เจ็ดกับเท่าไหร่
ผิดผิดถูก
ผิดผิดถูก ไอ คิว ได้
สอง
สองอ่าใช่เห็นไหมกับของคุณอะไรเนี่ยคุณเทพอะต่างกันเห็นไหมเอ๊ะต่างกันไหมไม่ต่างสิอัน
สอง
สองเจ็ด
นี้ข้างบนเหมือนกันข้างข้างล่างต่ำข้างล่างสูงเหมือนกันข้างบนต่ำ
หนึ่งเจ็ด
เท่ากันข้างล่าง
อะไร
เอาต่อไปคุณปานคุณปาน
สอง
อี
สองมีไหมในนี้
ไม่มี
ไม่มี เก้ามีไหม
มี
มีเก้ามีตัวหนึ่งอ่ะเก้ามี อ่าแล้วสองมีไหมไม่มี
ไม่มี
สองครับ
ผิดถูกผิดไอ
สอง
คิว สอง
สองสอง
ในรอบนี้ทำไม ไอ คิว สูงสอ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 งทั้งนั้นเลย
อ่า
สงสัยต้องมาสักสองรอบนะ อะไรเงี้ยนะอ่าเรามาดูหกมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอ่ากากบาทสี่มีไหม ไม่มี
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 สองมีไหมมี
มี
มี
ถูกอันนี้ถูกผิดผิดก็สองเหมือนกัน
สอง
สอง
เห็นไหม ถูกผิดผิดหรือว่าผิดถูกผิดนะก็ ไอ คิว สอง อันนี้ก็ ไอ คิว สองเหมือนกันโอ้
เก้า
ต่อไปคุณเบลอ่าคุณเบลนี่ดูว่าเป็นไงบ้าง เอาอ่า แปดมีหรือเปล่า
มี
มี
มีเห็นไหมแปดมี
มี
ห้ามีไหม
มี
มี
มี สามมีไหม
ไม่มี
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 อันนี้ก็คือว่าผิดถูกถูก ไอ คิว เท่าไหร่
ห้า
ห้า
ห้าอ่า ไอ คิว ห้า ต่อไปสี่มีไหมในนี้
มี
ไม่มี
ไม่มีกากบาทหนึ่งมีไหม
มี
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 มีอ่า สามมีไหม
ไม่มี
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 สอง
อ่า
สองไม่มี
แต่ เพื่ออะไรนะผิดถูกเอ่อผิดถูกผิดสองอ่า โอเค อันนี้สี่มีไหม อันนี้ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ผิดนะ
ของอาจารย์
อ่าผิดใช่ไหมหนึ่งมีไหม
หนึ่งก็ไม่มี
มี
ก็มีมีมี
มีอ่าหนึ่งมีถูก สามมีไหม
สามมี
มี
มี
มีอ่า
มี
อันนี้ก็ถูกเห็นไหม
ถูกถูก
ถูกถูกผิด
ถูกถูกผิดไอ
ผิดสามสาม
คิว เท่าไหร่
สาม
ไอ คิว สามอ่า ไอ คิว สาม เอ๊ะตอนนี้ยังเหลือ ไอ คิว อะไรไม่มีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกไม่มีใช่ไหมอ่าอันนี้สามมีไหม
มี
อ่ามี ศูนย์มีไหม
มี
มี
มีสามมีไหม
มี
มี
มีโอ้
โอ้ถูกหมดเลย
หมดเลย
ถูกหมดเลยอันนี้ก็ไอ
ทั้งหกได้หก
คิว เจ็ดอ่าเพราะว่าในเนี้ยมันไม่มีอดีตเกินสามตัว
เจ็ด
เข้าใจไหมถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นเลขสามอ่าก็ ลดลงมา ไอ คิว หกเนี่ยแต่มาเพิ่งมารู้ว่าโอ้ไอเราก็ไม่โง่เหมือนกันนะเนี่ยเออตอนหลังจากเรียนรหัสชีวิตไปอาตมาฉลาดทันทีเลยนะเมื่อก่อนอาตมาคิดว่าอาตมา ไม่ฉลาดไม่ฉลาดไม่ฉลาดทุกทุกครั้งเลยเราก็โง่โง่โง่คิดแต่โง่มาประมาณสามสิบหกปีตอนหลังไปเรียนรหัสชีวิตมาแบบโอ้ ไอเราไม่โง่นะเนี่ยเราฉลาดเหมือนกันนะเพราะไอ
อันนี้มันเป็นอี
คิว
คิว หรือ ไอ คิว อ่ะนะ
อ่า ไอ คิว EQ อะไรเดี๋ยวเราฟังมาดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเค เอา
ตัวมีสองตัวเลย
เอา ไอ คิว หนึ่งกัน อธิบาย ไอ คิว หนึ่งกันนะ ไอ คิว หนึ่งนี่เนี่ยของใครนะใครที่ไอ
ผมครับ
คิว หนึ่งเนี่ยไหม มีอีกไหมไม่มีแล้วนะนี่มีไหม หน้านี้สองอ่ะเรามาดูใน IQ หนึ่ง IQ หนึ่งนี่อันเนี้ยไม่มีสักตัวเลยเห็นไหมไม่มีมาสักตัวเลยกากบาทหมดเลย
ไม่เจ็บเลย
ทำไมกากบาทบ้างสมมติเลขหกเห็นไหม เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ รักษาเรื่องบำบัดเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเนี่ยเขาไม่รู้อะไรเลยเลขหกเนี่ย เขาเขาว่าไม่มีหมอไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีไม่มีเขาว่าไม่มีพรสวรรค์ไม่มีอะไรพวกนี้มา เขาต้องมาอะไรนะเนี่ยต้องเจ็บต้องป่วยต้องอะไรก่อน
อืม
กว่าจะก็ต้องไปเรียนรู้ไปเรียนกับหมอตอกเส้นไปเรียนกับหมออ่าเป่าหมอเสกหมออะไรเลยคือว่าคือว่าคนที่ไม่มีอะไรเนี่ยปุ๊บคือว่าเมื่อเขาจะศึกษาเลขหกเกี่ยวกับ เมตตาช่วยเหลือคนเนี่ยคือว่าเขาต้องไม่มีไม่รู้จักอะไรเลยเนี่ยคือว่าว่างเปล่าเลย เริ่มตั้งแต่แยกจากไหนนะ จากเลขศูนย์เลยแล้วก็ค่อยๆไต่มาจนถึงอ่า IQ เจ็ดคือว่าอ่าไม่มีพรสวรรค์ คือว่าไม่มีของเก่ามาตามมานะแล้วเรามาดูเลขสามอีกไหมสามเนี่ยการพูดการจาการอะไรนะเขาพูดไม่เป็นนะ
อืม
ตอนเป็นเด็กๆคนเนี้ยพูดไม่เป็นพูดปุ๊บก็โดนคนไทยอะไรนะจะโดนโดนดุหมดเลยสังเกตไหมเด็กบางทีเนี่ยพูดอะไรเลยไม่ไม่ระวังไม่ได้คิดไม่อะไรพูดอะไรอ้าวคนใหญ่พี่ถามได้ไงพูดได้ไงเงียบเนี่ยโอ้โหเด็กคนนั้นก็ไม่รู้อีโนนะพูดอะไรผิดก็ไม่รู้อ่าแล้วก็ต้องเก็บเลยไม่กล้าพูดเวลาจะอยากจะถามไม่กล้าพูดอ่าเป็นไหมบางทีเป็นไหม
ใช่เป็นเป็นครับตั้งแต่เด็กเลย
ถูกถูกแบบว่าถูกคนสะกดไว้เฮ้ยห้ามพูดห้ามถามห้ามอะไรโอ้ เราอยากจะรู้แต่เขาไม่ให้เราพูดเราก็ไม่กล้าถามอ่า
ใช่ครับ
นี่แหละที่เขาว่าพวกอะไรนะเขาเรียกว่าศาสตร์เรื่องอ่าเรื่องอะไรนะ เอ็น แอล พี เนี่ยเด็กที่พูดไม่ไม่เด็กเก็บกดเด็กอะไรไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเนี่ยเพราะอะไรถูกพ่อแม่ถูกครูบาอาจารย์
หกแปลว่าเลขหนึ่งร้อย
อ่าแบบว่า ห้ามพูดนะอันนี้พวกเขาก็ไม่รู้เรื่องนู่นเนี่ยเขาเลยไม่กล้าพูดออกมาเลยแล้วก็โดนถูกถูกแบบมันถูกใส่โปรแกรมบล็อกไว้อ่ะ พอไป เอ็น พี ปุ๊บเขาก็ให้อะไรนะให้เปิดเลย
ปลดล็อกค่ะ
ปลดล็อกเลยอะไรเนี่ยทำนองนี้อ่านี่ไหมเลขสามเขาก็ไม่ได้ฝึกมาเลขหกก็ไม่ได้ฝึกมาเนี่ยเห็นไหมกว่าเขาจะพูดอะไรเขาต้องแบบว่าพูดผิดพูดถูกพูดโดนคนนั้นนี่ว่าปุ๊บเนี่ยคือว่า เริ่มต้นเนี่ยไม่รู้จักอะไรเลยการพูดการเจอการปรับตัวเข้ากับสถานสถานการณ์แต่ละที่ก็ไม่เป็นเลขสามนี่คือว่าต้องมาใช้อะไรนะอนาคตเนี่ยไหมทั้งเลขหกเลขอนาคตเลขสามการพูดการจาเลขหกเนี่ยการรักษาการช่วยเหลือคนเนี่ยต้องมาเลยฝึกฝนใหม่หมดเลย แสดงว่าอันนี้นะการกระทำก็เหมือนกันเห็นไหมไม่ได้มาเลยดังนั้นเด็กเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยพูดไม่ค่อยเป็นไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกไม่กันเลย เรารู้เลยว่าเพราะอะไรมันไม่กล้านี่ เสร็จแล้ว IQ หนึ่งนี่ จะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพรสวรรค์การพูดการรักษาอะไรไม่มีไม่มาเลย สรุปสรุปแล้วเป็นยังไง IQ หนึ่งเนี่ย คือว่าบางทีตอนเราเด็กๆอ่ะเหมือนกับบางครั้งเนี่ยเขาในสายตาของของเราเนี่ยไม่ว่าเราไปโรงเรียนเขาก็เด็กทุกคนเนี่ยจะมองเราเป็น เฮ้ยอันนี้ทำไมซื่อบื้อนะดูเลยอันนี้มันโง่นะดูเลยรู้สึกไหม
เป็นครับ
เป็นไหมตอนเด็กๆนะเราสอบเอ๊ะทำไม
เป็นเป็นครับ
เราอ่านหนังสืออ่านอ่านอ่านไปสอบเราได้แถวสุดท้ายเลยแต่ไอ้เพื่อนเราไม่อ่านหนังสืออะไรเลยเฮ้ยมันเล่นมันเกเรมันสอบได้ต้นๆเลยได้ที่หนึ่งเลยเป็นไหมบางทีเป็นไหม
ผมผมไม่อ่านเอง
ไม่อ่านเองเราไม่อ่านเอง โอเคเนี่ย IQ หนึ่งเนี่ยจะเป็น IQ ที่ว่า อ่าบางครั้งเราจะศึกษาจะเรียนอะไรสมมติเราเรียนปฏิบัติธรรมเราก็เริ่มจากไหน
ศูนย์
ศูนย์เลยไม่เป็นเลยไม่รู้ปฏิบัติธรรมยังไงหลวงพ่อจะนั่งสมาธิเลยขัดสมาธิยังไงจะกำหนดตรงไหนจะยุบหนอพองหนอจะอะไรคือว่าไปเรียนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเริ่มจากศูนย์เลย
ใช่ครับอันนี้ใช่
ไปเรียนช่างซ่อมรถไม่รู้ว่ารถอันนั้นอันนั้นเขาเรียกเครื่องยนต์อันนั้นเรียกหัวเทียนอันนั้นเรียกสายไฟอ๋อมันต้องไปคือว่าใครใครที่ IQ หนึ่งเนี่ยจะนับตั้งแต่ไม่เป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรไม่เคยสัมผัส เออ เป็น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 อย่างนั้นเลยใช่ไหมเวลาเรียนอะไรไม่ไม่ใช่ว่าอยากจะเรียนอะไรเนี่ยมันจะมากระโดดขั้นเรียนไม่ได้ไม่มีอะไรมันต้องเรียนนับตั้งแต่เลขหนึ่งอ่ะ
จริงจริงครับจริง ไม่ไม่มีครับ
ภาษาอังกฤษไม่รู้เลยต้องมา A B C บางคนนี่กระโดดได้กระโดดชั้นได้ครับนะ A B C ไม่ต้องเรียนไปเรียนอันนั้นเลยก็มีเหมือนกันใช่ไหมอ่าอย่างกับคุณเทพอ่ะคุณเทพก็ IQ หนึ่งเหมือนกันเป็นไหมเป็นไหม เราเรียนอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าอีโนเน่เลยว่างเปล่าเลยเหมือนกับแก้วน้ำว่างเปล่าๆเลยไปต้องไปฝึกไปฝนมันไม่ว่าเรียนอะไรทุกอย่างเนี่ยต้องนับจากเลขศูนย์เพราะอะไรเนี่ยที่ว่านับจากเลขศูนย์เพราะว่ามันไม่มีประสบการณ์ที่ เขาส่งมาให้คลื่นที่มันมันไม่ได้ติดเครื่องไม้เครื่องมือมาให้ไม่มันต้องมาใช้อนาคตฝึกฝึกฝึกแล้วก็โอ้โหฝึกเนี่ยอย่างที่เราเรามาพูดกันเช้าเห็นไหม เฮ้ย ไม่รู้อยู่ๆดีๆเรารักษาคนได้ยังไงไม่รู้เนี่ยเราพูดไปปุ๊บทำไมคนยอมฟังได้เนี่ยเพราะว่ามันจะเกิดจากการฝึกฝนเกิดจากเราไปเจ็บไปป่วยไปอะไรปุ๊บโอ้ยหายไปแวบหนึ่งเอ้าไปเจรจากับคนนั้นมาเจอนี่เอ๊ะมีคนมากระซิบมาอะไรเอ๊ะมันมายังไงเนี่ยของมันเนี่ยเพราะอะไรไหมพวกเลขศูนย์เนี่ยมันมันมาของมันเองมันฝึกเนี่ยมันคือว่าของเรานี่คล้ายๆว่าต้องอะไรนะคือว่าเอาหัวชนฝาต้องแบบว่าสมบุติสมบันมันถึงจะอ๋อมันจะต้องรักษาแบบนี้อย่างกับการรักษาการบำบัดที่เราเจอมาเจอมามันก็เจอมาจนเจอหมอหมอหมอหลายอย่างเนี่ยจนจนมันเป็นประสบการณ์สะสมมาเองของมันเองคล้ายๆว่ามันไม่ได้มาจาก พรสวรรค์เป็นพรที่เราแสวงหาโอ้อาจารย์นี่รักษากดจุดสะท้อนเท้าเก่งในที่สุดประเทศไทยแล้วก็ไปหาอาจารย์ท่านก็สอนโอ้หลวงพ่อนี่เป็นหลวงพ่อกรรมฐานสุดยอดของประเทศไทยแล้วก็ไปหาด้วยเนี่ยมันคือว่าเป็นเริ่มต้นที่ว่าไปค้นคว้าไปศึกษามาเอง เข้าใจนะอ่าโอเคเลขหนึ่งเนี่ยถ้าเจอปัญหาชีวิตปุ๊บเนี่ย IQ หนึ่งเนี่ยส่วนมากจะไปเจอปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะไปวิ่งไปหาสมมติว่าเราอยู่โรงเรียนตอนเด็กอนุบาลก็ดีประถมก็ดีมัธยมก็ดีพอพี่เพื่อนรังแกเราครูรังแกเราหรือใครรังแกเราเราจะไปฟ้องใคร
นี่
พ่อแม่ <laughs> ใช่เด็กๆ
เริ่มเริ่ม
ไอคิว หนึ่งเนี่ยจะไปฟ้องพ่อแม่พ่อครับครูตีหนูพ่อครับไอ้เพื่อนนั้นมันตีฉันอันนี้เนี่ยพ่อแม่หมดพอโตมาจะเรียนสายไหนเอ๊ะจะไปทางไหนดีก็กลับไปถามพ่อแม่ อ่ากลับไปถามพ่อแม่จะแต่งงานต้องเอาแฟนเอาอะไรไปให้ให้พ่อแม่ไปแม่อันนี้คนโอเคไม่โอเคคนนี้หรือว่าไงคือว่าจะเป็นคนที่ว่า ไม่โตสักทีคล้ายๆอนุบาลตลอดเลยเออเพราะว่าชั้น ไอ คิว หนึ่งเนี่ยมันเปรียบเสมือนคืออนุบาล หรือว่าประถมเนี่ยอนุอนุบาลใช่ไหม อนุอนุบาลเขาเรียก
ประถม
อนุบาล เด็กอนุบาลเด็กที่ว่าเรียนกอไก่ขอไข่หนึ่งบวกหนึ่งเข้ากับสองเรียน A B C แล้วก็อะไรเนี่ยคือว่าไม่รู้อะไรเริ่มต้นแบบว่าว่างเปล่าๆเหมือนเด็กอนุบาลเนี่ยเรียนสมองไร้เดียงสามาก อ่าบางทีคนที่โดนด่าที่ว่าคิดอะไรแบบว่ามันไม่อันนี้มันมันเอ้ยอันนี้มันหัวอนุบาลเนี่ยคือว่าสมองมันว่างเปล่าอ่ะมันไม่รู้อะไรมันเรียนอะไรเนี่ยคนนี้จะบางทีที่มันที่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมมันว่างจังเลยเนี่ยเนี่ยอนุบาลเนี่ยต้องไปหาพ่อแม่ไปปรึกษาพ่อแม่โตมาจนถึงสี่สิบบางทีถ้าพ่อแม่เรายังอยู่เราก็จะกลับไปถามพ่อแม่เหมือนกันว่าพ่อแม่ตอนนี้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะไปยังไงเราจะไม่ไปหาครูบาอาจารย์ ว่าจะไปหาพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่นี่เป็นที่พึ่งอันประเสริฐเลยคน ไอ คิว หนึ่งเนี่ยจะไปหาพ่อแม่ เป็นไหมคุณเทพเป็นไหม สมัครจะปรึกษาพ่อแม่ได้พ่อแม่ยังอยู่ไหมว่าถ้าทำอะไร
มีอะไรก็ต้องไปคุยเขา
มาคุยกับเขาใช่ไหมเออเห็นไหมโอเคไหม ไอ คิว หนึ่งพอเข้าใจไหม ลืมไปลืมเขียนอันนี้ก่อนอันนี้น่าจะประถมนะ อ่าประถมนี้มัธยม มัธยมอ่ามัธยมนะ มัธยมอันนี้มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยอันนี้ด็อกเตอร์ อันนี้ด็อกเตอร์อะไรปอเอกก็แล้วกันนะอันนี้ปอเอก อ่าปอเอกอันนี้เป็นจบละครชีวิตละ อธิษฐานจิตก็มาเกิดอ่า
อืมผมต้องเขียนในนี้ใหม่นะอาจารย์
อ่าฮะ
ในหนังสือมันไม่มีไม่ไม่
ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรเราก็เขียนแต่จบละครชีวิตละอันนี้
ไม่มี ไม่มีไม่มีอนุบาล
อธิษฐานจิตก็มาเกิดฮะ
ไม่มีไม่มีอนุบาล
มันเป็นอะไรประถมไหม
ประถมแล้วก็มัธยมแล้วก็มัธยมปลาย
อ่า โอเคงั้นเราเข้าประถมมัธยมปลายก็แล้วกันนะ
อนุบาลไม่มี
อนุบาลไม่มีแต่ว่าอนุประถมเลยนะอ่าใช่อ่าประถมอันนี้มัธยมนะอ่า
มัธยม แล้วก็มปลายมัธยมปลาย
มปลายโอเคมมปลาย
แล้วก็มหาลัยด็อกเตอร์
อ่าใช่โอเค ด็อกเตอร์นี่ด็อกเตอร์นี่เป็นด็อกเตอร์ อ่าโทก็ได้นะอันนี้โทหรือเอกก็ได้เอกโทก็ใกล้ๆกันนะเอาด็อกเตอร์อ่า
ปริญญาตรี
โอเค ต่อไปเรามาดู IQ สอง IQ สองนี่เริ่มแล้วเห็นไหมอ่าจะกับของคุณเบลไหม อ่าหนึ่งมีไหม มีละเห็นไหมมาละพรสวรรค์เลขหนึ่งเนี่ยเลขเลขหนึ่งเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องทำอะไรเองอะไรเองอ่าพ่อแม่บอกให้ไป กินแล้วต้องล้างเองซักผ้าเองทำเองหมดเลขหนึ่งเนี่ยมันรู้ละมันทำได้ละมันมีพรสวรรค์มาละมันเก่งแต่พูดนี่ก็ยังไม่เป็นนะเพราะว่าพูดมันไม่ได้มาแล้วรับผิดชอบหน้าที่มีไหมก็ไม่มีมาเหมือนกันก็คือว่าเลขสี่ไม่เป็นไม่ไม่ติดมาเลขสามก็ไม่เป็นการรับผิดชอบหน้าที่จัดการเอาคนเอาจริงเอาจังไม่มีต้องใช้อนาคตมาฝึกฝนส่วนเป็นเลขหนึ่งเนี่ยก็คือว่าอ่าพึ่งตัวเองมาแต่เด็กๆละอ่าพึ่งตัวเองมาเป็นเป็นตัวของตัวเองมาแต่เด็กๆละอ่ารู้ถ้าอ่าอะไรจะทำให้พึ่งตัวเองอะไรเองเนี่ยโอเคละมีจุดยืนเป็นของตัวเองอะไรเนี่ยนะคนนี้มีเลขสองไหมเหมือนกับอันนี้เหมือนกันใครนะ อ่าเลขสองอ่าสองคุณป่านไหมเลขสองมีแต่สี่กับหกไม่มีไหมสองเนี่ยเกี่ยวกับอ่าอะไรนะเข้ากับคนแยกแยะหรืออะไรเนี่ยเป็นละง่าย แต่เลขสี่เนี่ยไม่มีเราไม่มีไม่มีมาเพราะ IQ สองอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเลขสองไม่มีมีแต่เลขเก้า เลขเก้าเนี่ยเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทานปฏิบัติธรรมช่วยเหลือคนมีเป็นจิตอาสาเป็นอะไรอ่าเราเป็นละแต่คือว่าจะ เลขสองเนี่ยอันนี้ความคิดเห็นไหมอันนี้การกระทำเลขสองเนี่ยโอ้โหเห็นไหมหนึ่งเรามีเยอะไหมสองเราก็เราต้องมาฝึกฝนเลขสองเพราะว่าเราเป็นคนที่แข็งที่แกร่งที่แบบว่าสตรีเหล็กอ่ะอันนี้เลขสองเนี่ยเกิดมาเราต้องฝึกต้องอ่อนน้อมต้องถ่อมตนเพราะเราไม่ใช่ผู้ชายเราเป็นผู้หญิงเราต้องอ่อนไหวเราต้องยอมรับอ่าเราไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่างบางทีเราต้องให้ผู้ชายทำไม่ใช่ว่าอะไรเราก็ทำได้หมดอ่าเนี่ยบางทีเลขสองเนี่ยก็ต้องอ่อนเนี่ยเข้าใจไหมอ่าเห็นไหม IQ สองเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กประถมมันต้องเก่งกว่าอะไรนะมัธยมละมามัธยมมันก็เก่งกว่าละเริ่มจากอ่าอะไรนะเรียนสคง square root หรือว่าบวกลบคูณหารเริ่มเก่งแล้วไหมอันนี้มันจะเริ่มไปขยับไปชั้นอ่านี่ละก็จะเรียนอะไรปุ๊บบางทีกระโดดได้พวกนี้นะฉลาดขึ้นหน่อยแล้วเพราะมันมีของเก่ามาหนึ่งตัวอ่าเหมือนกับอะไรนะอย่างกับเลขศูนย์เนี่ยไหมของคุณอะไรนะ คุณเจียไหมสามก็ไม่มีคุณเจียนี่จะพูดอะไรนี่พูดไม่เป็นนะเพราะว่าทำไมไม่รู้จะพูดยังไงมันต้องมีใครมาเคกหัวก่อนไหมต้องมีโอกาสต้องมีอะไรก่อนมันต้อง ลิงก์กับข้างบนได้ก่อนนะเลขศูนย์เนี่ยไหมศูนย์เนี่ยมีแล้วปุ๊บมันถึงเวลาถึงโอกาสลองคุยเรื่องอะไรเออถ้าอยู่กับเด็กๆคุยกับเด็กๆเนี่ยอ่าคุยได้แต่พอถ้าคุยกับคนกลางคนเอ๊ะเราจะคุยยังไงดีหรือว่าเนี่ยเพราะว่าศูนย์เนี่ยมันแล้วแต่อะไรนะ อ่า อ่าจังหวะโอกาสอะไรอ่าหรือสถานที่อ่าแต่คุยกับพ่อแม่เราจะคุยกับใครเนี่ยต้องมีประสบการณ์ก่อนใช่ไหมศูนย์มันมันถึงจะนี่ต้องไปฝึกมันต้องฝึกฝนมันมันมันคือว่ามันต้องมี ช่องว่างอ่ะหรือว่ามีอะไรปุ๊บมันถึงจะปิ้งมันจะพูดได้จับไม้ไม่ปล่อยอ่าหรือว่าอะไรนะแม่ศูนย์สามนี่มันต้องฝึกเยอะๆหน่อยไหมทั้งอนาคตทั้งรหัสชีวิตเนี่ยต้องฝึกเยอะๆเพราะว่า IQ สองนะเรามาดู IQ สองมัธยม อันนี้มัธยมเราขึ้น ประถมและมัธยมนะประถมเนี่ยอนุบาลหรือว่าอะไรเนี่ยถามถามพ่อแม่แต่ประถมนี่เริ่มอะไรละมัธยมนี่อะไรนะ
มัธยม
จะถามอะไรนะถามคุณครูละ มีอะไรก็ถามคุณครูปรึกษาคุณครู ปรึกษาคุณครูอาจจะแต่งงานจะเรียนจะต่อจะอะไรจะย้ายโรงเรียนจะทำอะไรไปถามคุณครูอันนี้ไม่ค่อยถามพ่อแม่เท่าไหร่ IQ สองใช่ไหม ใช่ไหมไอ้คุณคุณเจียใช่ไหมใช่ไหมจะหาคุณครูใช่ไหมไม่ค่อยไปพึ่งปรึกษาพ่อแม่คุณปานน่ะคุณปานน่ะปรึกษาใครไม่รู้
อืม ถามสอนตัวเอง
ถามตัวเองไม่ใช่ถามคนถามตัวเองนี่อีกเลขหนึ่งนะเดี๋ยว อ่าโอเคเรามาดูมปลายมปลายนี่ใครมปลายนี่เลขสามอ๋อนั่นอาตมาเองลืมไปความคิดเลยไหมเลขสามอ่าอาตมามีแล้วไหม อาตมาหนึ่งมีแล้วไหม สามมีแล้วแต่สี่ไม่มี อ่าสี่ไม่มีเนี่ยอาตมาความรับผิดชอบอาตมาไม่ชอบรับผิดชอบเลยอาตมาจะหนีความรับผิดชอบตลอดเลยอ่าแต่สามนี่อะไรนะคือการพูดอาตมาพยายามฝึกพูดฝึกพูดนะ แต่พูดยังไงอยากจะพูดเอ๊ะตอนหลังพูดอ๋อมันอะไรนะมันเรียนรู้มันต้องมาดัดแปลงอะไรเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นของตัวเองอ่าสังเกตเวลาอาตมาไปเรียนอะไรมาปุ๊บเนี่ยอาตมาก็ยังงงอาตมา มันเป็นความฝันอยากจะพูดอยากจะพูดนะเพราะว่าใครที่เห็นเลขสามอดีตเยอะๆเนี่ยอย่างกับของคุณอะไรนะ คุณอันเนี้ยอะไรคุณเทพเห็นไหมสามเยอะๆเนี่ยแสดงว่าชาติก่อนเนี่ยพูดมาเยอะแล้ว อ่าอย่างกับพวกที่มีเลขสามเยอะเนี่ยชาติก่อนก็พูดมาเยอะมาเจอปัจจุบันเนี่ยก็มีเลขสามเยอะอีกอ่าแสดงว่าไอ้นี่ต้องพูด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 เยอะๆหน่อย แต่อย่างกับของคุณคุณคุณกวางเนี่ยคุณกวางอดีตไม่มีสามแสดงอดีตเนี่ยโหไม่ยอมพูด ไม่ยอมอ้าปากไม่ยอมเนี่ยมาชาตินี้เขาเลยต้องให้พูดเยอะๆพอพูดว่าพูดไม่เป็นเรื่องเป็นราวพูดแบบว่าอะไรนะเยอะเกินไปเป็นไม่มีแต่มีแต่น้ำไม่มีเนื้อปุ๊บเขาเลยแบบอะไรนะ ไม่ให้พูดบางที แล้วก็บางทีมันจะชอบเล่านิทานชอบคุยชอบอะไรเหมือนกันสามศูนย์สามหนึ่งเนี่ยไหมพูดเยอะไหมมันมีมาแล้วนะ อ่านี่ก็